ทุเรียนพะเยา ทุเรียนน้อย สำบายดีสำบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้มาพบกับซองคำกอง channel คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้คำกองพาทุกคน อ่าเดินทางกับขนำบ้านนี้เนาะ จากโซนที่เราเปิดน้ำ ที่นี้แหละเนาะต่อจากคลิป ที่มาเลาะโซนอีกแปลงหนึ่งแล้วก็ สิให้ ทุกคนรับชมเส้นทางจาก โซนแปลงนี้ ไปหาขนำเฮาเนาะ มันสิใช้ระยะทาง จากนาทีเนาะสิดนปานใดพี่น้อง อันนี้ครับกองก็ออกมาได้ ห่างจากโซนประมาณยี่สิบเมตรเนาะ แล้วก็สีมุ่งหน้ากับ ขนำ เนาะ สิเป็นอย่างไรนั้นก็ ไปฮับเบิงฮับชม ติดตามไปพร้อมๆกันเลยพี่น้อง ไป เดินทางกับขนำน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ขี่รถไปเรื่อยๆพี่น้อง ตามเส้นทาง มาฮอดนี่ก็ เลี้ยวขวาบาดนี้ ไปแล่นยาวเลยบัดนี้พี่น้อง ไปติดตามรับเบิ่งรับชมนำกันเลยเนาะ เอาและรถออกมาน้อยหนึงก็สิฮอด อ่าเส้นหน้าเขาวัดและเฮาสิได้เลี้ยวซ้ายบาดนี้พี่น้อง โอเค ฮอดเส้นใหญ่เรียบร้อยแล้ว แล่นยาวเลยบัด นี่เราก็ใกล้สิฮอดทางแวะและเอาไปทางลัดพี่น้องเราต้องเลี้ยวซ้ายอีกเทื่อนึง เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆพุ่นละ จนฮอด ขนำฮอดพุ่นละบัดนี่พี่น้องเอ้ย ทางกับเป็นทางคอนกรีต นี่เป็นสวนยาข้าเจ้าเนาะ ข้าเจ้ากำลังกาเบีย ยามาปลูก กำลังปลูก แล้วก็ใส่โอเวียงน้ำน้ำแน่ เนาะ ยังบ่ทันใหญ่ซ้ำ ข้างหน้านั่นจะเป็นสวนทุเรียน ฝั่งนี้จะเป็นสวนมังคุดกับสวนทุเรียน โอ้บ้านหลังต่อหน้านี่โคตรงามเลย หลังงามงาม มาฮอดนี่มันสิมีสามแยกแต่ก็แล่นตรงเลยพี่น้อง แล่นตรงเลย ตรงมาเลย เอ่อ เจอมีบ้านหลังหนึ่งกำลังสร้าง แล้วก็มีสะพานติดนำแน่ สิเป็น ทางลูกรังแล้วต่อไป ทางลูกรังก็น้อยเดียวนึงดอกเขาเจ้าสร้างยังบ่ทันจอดเดียว ไปแล่นยาวเลยบัดนี้ ข้างๆเป็นสวนทุเรียนพระเจ้า ทุเรียนน้อย เลี้ยวมาก็สิฮอดร้านค้าแล้ว เลี้ยวมาฮอดสามแยกเลี้ยวขวาเข้าขนำเฮาพุ่นละบาด ใกล้สิฮอดทางแวะขนำแล้วทุกคนเลยบัด ไป ฮอดทางลูกรังฮอดขนำ ไป ข้างๆนี่ก็สวนทุเรียนน้อย ของพระเจ้าก็หาปลูก ใกล้ที่ฮอดขนำแล้ว ฮอดขนำเรียบร้อย มาฮอดขนำเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องพบกันในคลิปหน้านะ สบายดี